ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire เช่นเดิมเลยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับ ผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรมของหมัดหนาวฉ่ำนั่นเองนะครับผมซึ่ง หลังๆมานี้นะครับผมทาง Free Fire นะครับผมก็ได้นำกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของ skin ปืนก็ดีครับหรือว่า skin อาวุธมีดดาบ ซามูไรก็ดีนะครับผมหรือว่าคาตานะนะครับรวมไปถึงตอนนี้นะครับผมก็มี skin หมัดเข้ามาแล้ว นะครับผมซึ่ง skin หมัดที่ได้เข้ามาในเกมของ Free Fire เราก็มีอยู่หลากหลาย skin ด้วยกันเลยนะครับผมที่เข้ามาในช่วงที่ผ่านมานะครับผมซึ่ง แต่ละ skin นะครับผมก็จะมีความสวยงามที่ต่างกันออกไปนะครับผมในส่วนของ skin หมัดนะอย่างเช่น skin หมัด skin นี้นะครับผมเป็น skin หมัดหนาวฉ่ำนะครับผมเข้ามาต้อนรับในช่วงของเทศกาล คริสต์มาสเลยนะครับผมเพราะว่าอากาศจะหนาวกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับ โอเคครับผมก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะ เข้ามารีวิวกิจกรรมนี้แล้วก็จะพามาดูของรางวัลกันก่อนที่เราจะเข้าไปกดสุ่มกันนะครับสำหรับของรางวัลนะครับผมที่เราสามารถรับได้นะครับผมจากตู้สุ่มนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมซึ่งมีอยู่หลากหลาย skin ด้วยกันเลยนะครับผมรวมไปถึงมีพวกเสบียงฉุกเฉินนะครับผมบัตรร้านค้านะครับผมกล่องสัมภาระเล่ airdrop นะครับผมกองไฟเนาะนะครับรวมไปถึงแผนที่เสบียงและอารักสังหารด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีอาหารคู่หูนะครับ skin กระเป๋า skin ชูชีพนะครับผมแล้วก็ยังมี skin มีดนะครับนี้เป็น skin มีดลอยนั่นเองนะครับผม skin นี้นะครับมีดปลานั่นแหละ นะครับผมและนี่คือ skin หมัดนะครับผมที่สวยมาก นะครับผมนี่ นะครับ ก็แล้วก็ยังมีในส่วนของโทเค็นในตำนานด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนของโทเค็นในตำนานนะครับผมเมื่อเราสะสมโทเค็นในตำนานได้ครบนะครับตามที่กำหนดเราก็สามารถรับผลรางวัลได้นะครับอาทิเช่นนะครับเราสะสมโทเค็นในตำนาน1ชิ้นนะครับผมก็สามารถรับคูปอง Lucky Royale ได้นะครับ2ชิ้นนะครับผมก็รับได้นะครับผมเป็นในส่วนของ skin มีด นะครับผม skin นี้นะครับ3ชั้นนะครับผมก็3อันนะไม่ใช่3ชั้นนะครับ3อันนะครับผมก็สามารถรับได้ในส่วนของ skin หมัดเลยนะครับโอเคนะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆเนาะแต่ก็เข้ามาทำการรีวิวแล้วนะครับผมเราก็จะมาสุ่มให้ดูกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะหมดไปกี่ diamond กับที่ผมตั้งเป้าไว้เลยนะครับผมคือสุ่ม10รอบไปก่อนสุ่ม10รอบไปก่อนนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับมาครับ รอบที่1ครับ รอบที่1นะครับเปิดมาเรียบร้อยนะครับผมได้มาโทเค็น1อันนะครับผมเปิดมารอบแรกก็ได้โทเค็นแล้วนะครับ นี่ครับโทเค็นในตำนานผมได้มาแล้ว1อันนะครับ แล้วก็ได้ skin นี่ด้วยนะครับ skin กระเป๋านะ รอบที่2ครับ รอบที่2ก็ยังไม่ออกมานะครับผมรอบที่2โทเค็นไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับไปต่อกันเลยนะครับผมรอบที่3ครับ นี่ครับเราสุ่มรอบที่3แล้วนะครับ ปุ๊บ รอบที่3ก็ยังไม่ออกมานะครับผมก็ไม่เป็นไรนะก็จะมีออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับผมไม่ใช่แบบอะไรแบบน่าเกลียดเกินไปนะรอบที่4ครับ รอบที่4ได้หาคู่หูมานะครับผมนี่ครับรอบที่4ผมได้หาคู่หูมาแล้ว นะครับโอเคครับผมขับไปนะครับผมรอบที่5ครับ รอบที่5ได้เสกผลึกคิดตันมานะครับโหลดดีใจครับผมนึกว่าจะได้รับ skin มีดบินนะครับ ไม่เป็นไรครับรอบที่6ครับผม รอบที่6ได้การล่าสังหารมานะครับนี่รอบที่6แล้ว นะครับก็ส่วนมากก็จะได้เป็นแบบขอแบบเช่านะครับผมนี่ครับเสบียงฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับรอบที่7ครับ มาแล้วครับผมโคเคนซิงที่2ครับผมรอบที่7ออกมาแล้วนะครับรอบที่7นะแก้โคเคนในกำนานมาแล้วนะครับนี้อีก1โคเคน นะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผมรอบที่8นะครับนี่ครับรอบถัดไปคือรอบที่8แล้ว ได้เสร็จผลิตคิตตันมานะครับในรอบที่8ถัดไปครับผมรอบที่9ครับ นี่ครับรอบที่9แล้วนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับผม skin กระเป๋านะครับผม นะครับรอบสุดท้ายครับผมรอบที่10ครับ ที่ผมก็จะสุ่มไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับ นี่ผมก็สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน10รอบเต็มๆเลยนะครับผมสุ่มเรียบร้อย10รอบ นะครับ นี่ครับแล้วก็มาดูที่กระเป๋านะครับผมเพราะว่าตอนนี้กระเป๋าเราเต็มนะครับเราก็ไปเคลียร์ที่กระเป๋าก่อนแล้วถึงสามารถสุ่มเพิ่มได้นะครับ พวกนี้นะครับผมก็จะเอาเข้าของผมหมดเลยนะ นี่ครับพวกนี้ผมก็จะเก็บเอาไปก่อนเลยพวกนี้มีประโยชน์กับผมมากนะครับผมก็จะเอาไปก่อน นี่ครับอันไหนเรามีแล้วจะดีมากนะขอแค่เรามีแล้วจะดีมากนะครับโอเคครับผมพวกนี้ก็ไม่รู้เราว่า คืออะไรกันนะครับนี่ผมก็มีบางส่วนผมมีแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังไม่มีนะ เห็นไหมครับเรามีบ้างไม่มีบ้างนะครับ อันนี้ส่งไปห้องแข่งเก่าให้หมดเลยเย้ส่งไปหมดเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับส่งไปห้องแข่งเก่าแล้ว นี่ครับแล้วก็ ที่เหลือนะครับเลื่อนรวดเร็วเลยนะครับนี้เราก็จะใช้สุ่มฟรีนะครับ ได้26คันนะครับสุ่มฟรีได้ทั้งหมด26คัน อันนี้ผมเอาออกไปก่อน นะครับแค่สุ่มหมด25คันนะครับไม่ใช่26ขออภัยด้วยไปครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับรอบนี้ก็ยังไม่ออกมานะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ โอเคครับผม แล้วก็เลื่อนรถเร็วเหมือนเดิมไปนะครับ วันนี้เราไม่เอาไปส่งนะครับนี่แล้วก็มาสุ่มฟรี นะครับก็สุ่มหมูฟรี9รอบ ประมาณนี้นะครับผมเท่าที่ผมดูก็ยังไม่ออกมานะ อันนี้เลื่อนรวดเร็วไปเลยนะครับเราส่งไปห้องแข่งกันไว้ให้หมดเลยนะครับแล้วเราก็จะมาสุ่มเพิ่ม นะครับอ่ะมาครับสุ่มต่อครับผม179 diamond รอบที่11นะครับ สุ่มต่อเลยดีกว่าเพราะอีกแค่โทเค็นเดียวแล้วนะครับเผื่อดวงผมจะดีจะออกมาให้ผมได้ง่ายขึ้นนะครับรอบที่11รอบที่11ก็ดูแล้วยังไม่ออกมานะครับผมนี่ครับยังไม่ออกมานะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับผมรอบที่12ครับ ยังไม่ออกมาอยู่ดีนะครับผมได้ไปแผกที่เสบียงมานะครับยังไม่ออกรอบที่13นะครับผมรอบขับไปครับรอบที่13แล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะหมดกี่ diamond นะครับในกิจกรรมนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะหมดเยอะอยู่นะแต่ skin หมัดนี้เป็น skin ที่ผมอยากได้มาเพราะว่าผมว่า skin หมัดเมื่อเรานำมาสวมใส่มันจะเท่มากนะครับ ไปครับรอบที่14ครับผม รอบที่14ก็หาคู่หูมานะครับ เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะครับผมรอบที่15นะครับผมรอบขับไปครับรอบที่15แล้ว20รอบพอจริงๆนะครับถ้า20รอบไม่ออกคือผมก็จบแล้วนะครับ โอเคครับผมไปก่อนกันเลยนะครับรอบที่16นะครับ เย้รอบที่16ออกมาแล้วเฮ้ย รอบที่16ออกมาเรียบร้อยนะครับผมในรอบที่16นะครับได้โทเค็นในตำนานมาแล้วนะครับ นี่ครับรอบที่16นะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โคตรดีใจครับ เรียบร้อยแล้วเย่นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้สุ่มรอบละ179 diamond นะครับผมสุ่ม16รอบก็เท่ากับ 2,864 diamond นะครับผมกิจกรรมนี้ผมหมดไปอยู่ที่ 2,864 diamond นะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ นะครับเรามากดรับกันเลยนะครับนี่ได้มาแล้วเย่แล้วก็ได้ skin มีดบินมาด้วยนะครับ นี่ครับ skin มีดบิน นะครับได้มาแล้วเท่มากนะครับแล้วก็ สวมใส่เลย สุดท้ายครับคือ skin หมัดนั่นเองนะครับผมอย่างเท่ครับผมนี่ครับ skin หมัด วีเคอร์แลนด์2023ด้วยนะครับน่าจะเป็น skin หมัดที่ limited ด้วยนะครับผมก็รับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับวิงเคอร์แลนด์นะครับคริสต์มาสปีใหม่นะครับ เท่มาก สวมใส่ไปเลยเย่ นะครับพวกนี้ทั้งหมดนะครับผมก็เลื่อนรวดเร็วทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ส่งไปห้องกันก็มาให้หมดเลยเอาหมด นะครับพวกนี้ผมเอาหมด นะประมาณนี้ นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับผมค่ะเพื่อชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ